แอสตันวิลล่านะครับสนใจอาร์มานโดโบย่าความสนใจของวิลล่านั้นขึ้นอยู่กับจอห์นดูรันกองหน้าชาวโคลอมเบีย ซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรรวมถึงเชลซีด้วย จะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์หรือไม่ถ้าสมมตินะจอห์นดูรันย้ายก็อาจจะสนใจโบย่าจริงๆและอาจจะเล็งเห็นไปที่การยืมตัวมากกว่านี่คือรายงานจากนิซ่าคิเซล่าโอ้โหถือว่า ตอนนี้นะครับโบย่านั้นเชลซีนะครับตั้งค่าตัวเจ้าตัวไว้ที่50ล้านปอนด์นะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ส่วนตัวนะเอาจริงไหมเอาตรงๆไหมคือแบบถ้าถามถึงอยากให้เชลซีได้ค่าตัว50ล้าน จริงๆก็เหอะส่วนตัวนะผมอยากให้เชลซีได้ค่าตัว50ล้านอยู่แล้วแต่ถ้าเอาถึงความเป็นจริงอะ ถ้าเอามุมของแฟนทีมอื่นๆอะ50ล้านนี่ไม่สมควรเท่าไหร่เชลซีตั้งสูงไปนิดนึงแต่ก็ มันเป็นแบบการตั้งราคาอย่างหนึ่งแล้วกันของทิกสโมสรถ้า ทีมอื่นสนใจก็อาจจะลดอะไรประมาณนี้ได้ไหมเชลซีผมมองว่าเชลซีก็คงจะลดแหละเพราะว่าอยากขายอยู่แล้วนะครับซึ่ง หลังจากข่าวนี้ออกมา3ชั่วโมงครับทุกคนครับก็มีรายงานจากนิซ่าคิซาร่าเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้ขณะนี้นะเชลซีกำลังผลักดันข้อเสนอสำหรับอาร์มานโดโบย่าและพร้อมที่จะขายดูเหมือนว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยจะหมดศรัทธาในตัวนักเตะจากอะคาเดมี่รายนี้โอ้โห ถือว่าอันนี้เป็นข่าวที่แบบใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่า นิซ่าคิซาร่าเนี่ยรายงานมาแบบนี้มันหมายถึง ว่าอะไร มันหมายถึงว่าโบย่าตอนนี้ไม่ได้มี ความไว้เนื้อวางใจจากสโมสรเราแล้วเพราะว่าอะไรโอ้โหเพราะว่าถ้าเชลซีออกมาพูดแบบนี้หรือถ้ามันเป็นจริงนะ โบย่านี่อาจจะโดนตัดสิทธิ์และ โอกาสมันยังเหลือน้อยขึ้นทุกทีเพราะว่าอะไรโอ้โห หลังจากที่แจ็คสันน่ะไปทีมชาติอ่ะกูถามหน่อยโอกาสของโบย่าเนี่ย ไอการลงสนามเนี่ยมีกี่นัดและไอ้นัดที่มันลงเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับซึ่ง โอเครู้แหละว่า มันอาจจะเป็นการแข่งขันที่มันสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่เจ้าตัวนั้นเจ็บแล้วมันเพิ่งกลับมาไงมันอาจจะทำให้การลงล็อกในการจบสกอร์หรือแม้แต่การเล่นในสนามกับเพื่อนๆเนี่ยมันยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่เอาจริงไหม มึงก็เล่นนานแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันก็สมควรแล้วที่เชลซีนั้นจะไม่ได้เหล่หา ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าถามถึงราคา50ล้านปอนด์เนี่ยโอ้โหผมมองว่า เอาจริงไหมกูเป็นแฟนเชลซีอย่างที่ผมบอกไปต้นแรกต้นคลิปอะเมื่อกี้ อยากให้เชลซีได้ตังค์อยู่แล้ว50ล้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมากมายมหาศาลและถ้าเชลซีได้เนี่ยมันจะเอาไปเสริมทัพได้อย่างดีมากเพราะว่าโบย่านั้นเป็นเด็กปั้นเรามันไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายอะไร50ล้านก็คือแบบได้แบบเต็มๆอ่ะไอ้เชี่ย50ล้านเนี่ยถามถึงอยากให้เชลซีได้ไหมอยากให้เชลซีได้แต่ทุกคนครับเราลองคิดในถึงความเป็นจริงนะเราลองแบบย้อนถึงความเป็นจริงอ่ะ ไอ้50ล้านเนี่ยเราลองคิดว่ามุมแฟนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าหรือแม้แต่เวสต์แฮมเนี่ยก็มีข่าวอยู่เหมือนกัน ลองมองจากมุมมองทีมอื่นๆเนี่ย50 ล้านเนี่ยผมมองว่ามันยังแพงไปว่ะ ส่วนหนึ่งเลยก็คือ โบย่านั้น อย่างที่คน รู้กันดีอะว่าฤดูกาลนี้มันไม่ได้มีความคมขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์มุมซ้ายไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์มุมขวาหรือแม้แต่การยิงกงยิงไกล หัวกะโหลกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโบย่าแม่งทำไม่ได้และที่สำคัญไอ้ลูกที่เพื่อนเปิดป้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ เปิดยัดเข้าไปตรงกลางให้โบย่า tap in ก็ tap in แม่งก็บอลออกจากกรอบประตูอีก5หลายังยิงไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ยลูกนั้นแม่งยังตาตึงใจอยู่เลยหรือแม้แต่นะทุกคนครับไอ้ความคมเนี่ยลูกโมงไอ้เหี้ยจอจอ โมงออกบ้างโมงเลยคานบ้างนี่แหละมันคือการจบสกอร์ของโบย่ามันยังไม่ดีสักเท่าไหร่และไอ้เรื่อง50ล้านเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังมากมายไป สำหรับไอ้การจบสกอร์ที่มันยังได้แค่เนี้ยแล้วก็ สองเลยก็คือโบย่าเนี่ยพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เยอะขนาดนั้นอันนี้คือเราก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าโบย่าเนี่ยโอเครู้แหละถามถึงว่า มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมากไหมก็มากแหละเล่นพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เด็กๆไหมก็ใช่แหละ ไอการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือผมไม่ได้แบบ มีคำถามมากมายเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ดีสักก็เหอะนะแต่ว่าถ้าถามถึงบอลยูฟ่าทุกคนคุณลองคิดนะว่าโบย่านั้นมีประสบการณ์มากมายพอหรือเปล่าอันนี้คือเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าโบย่านั้นโอ้โหบอลยูฟ่ากับเชลซีนะแทบจะไม่ได้เล่นเลยเหี้ยประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์ต่างแดนไม่ว่าจะเป็นการเจอกับบาซ่ามาดริดโอ้โหดอร์ทมุนด์ อินเตอร์เนี่ยโบย่าไม่มีซึ่งณจุดนี้มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทีมอื่นเนี่ยมองว่ามันไม่ได้แบบสมเหตุสมผลสำหรับค่าตัว50ล้านของโบย่าขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเจ็บง่ายอันนี้คือเราก็ต้องเข้าใจกันด้วยแหละว่าพอโบย่าเนี่ยมันได้เจ็บนะโอ้โหมันเจ็บยาวเว้ยมันเจ็บต้นโครงต้นขา ACL เนี่ยคือแบบพักเป็นแบบ3เดือน6เดือนอะไรประมาณนี้ซึ่งนี่แหละมันก็อาจจะเป็นจุดเสี่ยงนะเพราะว่าโบย่านั้นก็เคยเจ็บหนักมาทีมอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าไอ้กับไอ้แบบราคา50ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้ ผมมองนะถ้าเอากลางๆถ้าเอาแบบเป็นกลางอ่ะคือเราไม่ใช่แฟนเชลซี ผมมองว่าราคา30ถึง35เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่น่าโอเคแต่เชลซีซึ่งเชลซีตั้งไว้50ล้านไงอันนี้คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายออกหรือเปล่าส่วนตัวนะผมมองว่า กลัวขายไม่ออกว่ะเอาจริงไหม30ล้านเนี่ยกูว่าก็พอแล้วไอ้เหี้ยสำหรับโบย่านะครับเพราะว่าเชลซีตอนนี้ก็นั่นแหละไม่ได้ต้องการไม่ได้มีความแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับมากันที่เรื่องราวของกาลาเกอร์กันบ้างนะครับก็คอนนอร์กาลาเกอร์นะครับอันนี้เป็นการรายงานจากนิซ่าคิสนาเหมือนเดิมนะครับ กาลาเกอร์นะครับตัดสินใจไม่ย้ายออกในเดือนมกราคมแต่อาจจะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์ซึ่งเขาจะเหลือสัญญาอีก1ปีซึ่ง ถ้าเหลือสัญญาอีก1ปีสิ่งที่ทุกคนรวมถึงผมเนี่ยแฟนเชลซีเนี่ยรู้ดีกันอยู่แล้วว่า นักเตะคนไหนเหลือสัญญา1ปีเชลซีจะไม่เก็บไว้อันนี้คือเป็นปรัชญาสโมสรสำหรับ เจ้าของใหม่ ซึ่งโอ้โหเราเห็นเคสก่อนๆมาแล้วไม่ว่าจะเป็นลูดิเกอร์เนี่ยเป็นเดียวที่ผมแบบไอ้เชี่ยถามถึงไหมเอาจริงไหมพวกมึงอะ เสียดายเหมือนกูป่ะโอ้โหมีความดุดันมี passion เป็นตัวชนของทีม โคตรเสียดายอะแล้วคิดดูตอนที่ ลูดิเกอร์เนี่ยย้ายออกไปแบบฟรีๆเนี่ยผมแบบเสียใจแล้วก็แบบเอาจริงไหมคือแบบอันนี้คือส่วนตัวของผมนะ ผมเล่นบอลเนี่ยผมเล่นเป็นกองหลังแล้วผมมีไอดอลก็คือลูนิเกอร์แล้วผมแบบไอ้เหี้ย น้ำตาซึมอะวันนั้นอะที่ลูนิเกอร์เนี่ย ย้ายออกแบบฟรีๆนี่แหละมันก็ย้อนกลับมาว่าทำไมเชลซีถึงขายถ้าสัญญาเหลือ1ปีไม่งั้นจะ โดนขายเหมือนลูนิเกอร์ก็คือย้ายออกแบบฟรีๆนั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละถ้ากาลาเกอร์ เป็นข่าวแบบนี้จริงๆอาจจะต้องพิจารณาในช่วงซัมเมอร์ว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะต้องออกจริงๆนะครับซึ่งถามถึงความเสียดาย เสียดายไหม ถ้าเอาณตอนนี้นะครับไอ ความแบบ potential ไอความเติบโตเนี่ยโอ้โหกาลาเกอร์แม่ง กราฟแม่งพุ่งดิ่งขึ้นอ่ะตอนนี้ก็แบบเพิ่งแบบขึ้นสูงเลยอ่ะคือแบบไปอยู่ในจุดที่โอกาสพัฒนาแม่งมีเยอะแล้วก็ สิ่งที่เชลซีถ้าถามถึงถ้าผมจะเสียดายนะครับก็คือความขยันในแดนกลางเพราะว่าถ้าถามถึงอ่ะเอนโซกาไกเซโดเนี่ย ถ้าถามถึงความขยันถามถึงการตัดเกมเนี่ยยังสู้กาลาเกอร์ไม่ได้สักคนนะถึงแม้ว่าไกเซโดเนี่ยจะเป็นตัวตัดเกมโดยตรงแต่ถ้าถามถึงอ่ะ สู้กาลาเกอร์ไม่ได้นะตอนนี้แต่ถามถึงว่ามีเกมไหนที่แบบเป๋ๆบ้างไหมมันก็มีไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีเหมือนกันสำหรับกาลาเกอร์ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้นะครับ มากันที่คาริมเบนเซม่านะครับอันนี้ก็รูปขึ้นก่อนแล้วนะขออภัยด้วยนะครับก็เป็นรายงานจากนิซ่าคิเซล่านะครับบอกว่าคาริมเบนเซม่าและโรเบโตฟีมิโน่นะครับพร้อมที่จะย้ายออกจากซาอุดิอาระเบียด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นแต่นักเตะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับโปรไฟล์ผู้เล่นที่เชลซีตั้งเป้าไว้และทั้งคู่ต้องการค่าเหนื่อยแบบมหาศาลโอ้โหอันนี้คือ ตรงๆเลยก็คือตอนนี้เชลซีไม่น่าจะสนใจคาริมเบนเซม่าแล้วเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยก็อย่างที่บอกไป นิซ่าคิซิล่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าค่าเหนื่อยมหาศาลจริงๆโอ้โหซึ่งถ้าเบนเซม่ามาเนี่ยเพดานค่าเหนื่อยของเชลซีน่าจะพุ่งปี๊ดอะไอ้เหี้ยน่าจะแบบแบกรับค่าเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่6เดือน ยืมตัวเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้เซ็นถาวรแต่ค่าเหนื่อยมันก็ 10-20 นะปาไปอะเฉพาะค่าเหนื่อยนะไม่เอาเซ็นนะทุกคนถ้าเซ็นถาวรเนี่ยเจ๊งไอ้เหี้ยติดผิดกฎแน่สำหรับคาริมเบนเซม่านะครับก็นั่นแหละรู้ได้เลยว่าตอนนี้เชลซีอาจจะเลมองตัวอื่นมากกว่าที่จะเอาตัวเก่าอย่างหนึ่งก็คืออายุ2ค่าเหนื่อยประมาณนั้นสำหรับเหตุผลที่เชลซีไม่น่าจะเอาแล้วนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าแต่แล้วก็ไม่รู้แหละบอลมันแบบมี2หน้าเนาะมันไม่แน่ไม่นอนเผลอๆนะครับท้ายตลาด หน้าหนาวเนี่ย ใครจะไปรู้ล่ะยืมเบนเซม่ามาอันนี้คือเราไม่รู้นะถ้าสมมุติว่าไม่ได้กองหน้าจริงๆนะไม่ได้แบบกองหน้าแบบแก้ขัดจริงๆเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะแต่ก็ถามถึงโอกาสนะ 10% ตอนนี้โอกาสน้อยมากๆสำหรับเบนเซม่านะครับ มาดูกันที่ภาพฝึกซ้อมกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้เป็นคลายเครียดนะทุกคนครับเชลซีนะครับได้ลงภาพนักเตะฝึกซ้อมกันที่สนามคอปแฮมนะครับก็โอ้โหมีหลายคนเลยนะครับที่อยากให้ทุกคนดูในช่วงที่แบบบอลแม่งไม่มีเตะนะช่วงที่แบบทุกคนแบบคิดถึงนักเตะเหมือนผมอ่ะก็อยากให้ดูเหมือนกันอันนี้ไม่มีอะไรคลายเครียดนะครับก็มีรูปภาพโอ้โหเบนชีเวลถ้านัดต่อไปที่เจอกับมิสเตอร์โบเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงถ้าพอร์ตไม่อินดี้นะ ถ้าไม่เอาเบนชีเวลไปเล่นปีกอ่ะถ้าเอาไปเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมที่ตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้สตาร์ทออกเป็นตัวจริงเพราะว่าตอนนี้ความฟิตก็น่าจะเต็มเปี่ยมแล้วแหละกับมาดูเอเก้เนี่ยซ้อมด้วยกัน ต่อไปก็โอ้โหอันนี้โนนี่มาดูเอเก้อาจจะ มีโอกาสลุ้นเหมือนกันสำหรับตัวจริงเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยก็ลงมาเล่นดีใช้ได้นะสำหรับตัวสำรองนะครับสตีลิงสเตอร์ลิงโอ้สตีอะไรล่ะสเตอร์ลิงโอ้โหอันนี้เป็น ลายฮีมของเราคิดถึงเหมือนกันนะ อาโดโบจ้าโอ้โหกองหน้าราคา50ล้านไอ้เหี้ยแล้วมันมีมีมด้วยนะทุกคนจากต่างประเทศอ่ะเอาไปเทียบกับยุคก่อนอ่ะ50ล้านอ่ะเฟร์นันโดตอเรสไอ้เหี้ยกูถามหน่อยมึงกล้าเทียบได้ไงวะไอ้เหี้ยกองหน้าแบบ ไม่น่าจะเอามาเทียบนะแบบมันเป็นมีมขำๆนะครับซึ่งแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยผมไปอ่านมาก็ ล้อกันเต็มเลยนะแซวกันเต็มเลยแต่ถามถ้าถามถึงอ่ะผมยังให้กำลังใจไหมก็ยังให้กำลังใจแหละตราบใดที่มันยังใส่แบบชุดซ้อมเชลซีชุดเชลซีเนี่ยก็ยังให้กำลังใจมันแหละแต่ถ้าถามถึงราคาก็อย่างที่บอกกันไปนะครับ ต่อไปก็โหมิคาโลมูดิกซ้อมกับเอนโซเฟอร์นันเดสนี่แข่งบอลแบบแย่งบอลกันนะครับ ต่อไปโอ้โหนี่พี่ใหญ่ของเราเตียโกซิวาถือว่าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแหละเพราะว่าหนึ่งเลย ควบคุมแดนหลังและก็สั่งการน้องๆประมาณนั้นน่าจะได้ลงตัวจริงแหละสำหรับเตียโกซิวาก็นั่นแหละไม่มีอะไรอักเซลดิลาซี่อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่น่าจะได้ยืนคู่กับเตียโกซิวาเป็นหลัง2นะครับก็เซนเตอร์2คนก็คือนี่แหละตัวจริง2คนที่ผมให้ดูไป ต่อไปก็โอ้โหเทเวอร์ชูบาลงมาฝึกซ้อมนะครับกับเพื่อนนะกับทางด้านของชูบูเวนก้าก็ลงมาฝึกซ้อมเหมือนกันนะที่แล้วก็ได้ลงนิดนึงนะสำหรับชูบูเวนก้าหลังจากที่เจ็บไปนะครับ ต่อไปก็อันนี้เป็นภาพหมู่มีโบนัวบาเดชิลเลสลี่อูโกชุกวงชุกวูประมาณนี้นะครับสำหรับเชลซีวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ผมอยากมาบ่นเฉยๆเรื่องโบยงโบย่าเนี่ยแล้วก็แสดงความคิดเห็นนิดหน่อยนะครับก็ขอลาไปก่อนเพียงนี้นะครับทุกคนครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเจอกันเจอกันเว้ยเจอกัน